ชอบลายในคลิปถูกพลาวะคือว่าจังสัน ไออ๋อชอบลายก่อนเข้า อ๋อลายนั้นตอนนี้ มันจะได้เล่นเป็นบางงานนะครับแต่เกิดว่างานใดงานใดพี่แอนกับพี่บอยเพิ่นเพิ่นบ่เมื่อยกะเฮาก็จะได้เข้าลายนั้นนะครับแต่ว่าคันเพิ่นเมื่อยเฮาก็ต้องสอบสอบลง อัดลงแล้วให้ฟังหน่อยนะคะครับผม ไลฟ์สดบ้างเด้อครับ ซาวดีครับวงนี้ขอบคุณครับผม เต้นกลางแจ้งแมนครับเรียนกลางแจ้งนี่ครับ ฝนกำลังตกเลยครับ ตอนนี้นี่ ตกปล่อยๆเลย นี่ครับ ชอบวงนี้ <laughs> ขอบคุณครับ แม่นมากขอบคุณครับ นี่ครับผม อันนี้ทีมงานนะครับ ทีมงานวันนี้ มากันครบทุกคนนะครับ คนนี้มาจากออสเตรเลียเลยนะครับเนี่ยครับ เสื้อสีชมพูนะครับ พี่บอลตาโร่นะครับ มือมิกจากออสเตรเลียสวีเดนเราก็ผิด ไม่ได้ไปดูกันแม่ มือมิกจากสวีเดนแมนบอ ถ้ามีโอกาสแสดงสวัสดีครับโอ้ขอบคุณครับ ฝนตกยังน้อยังเลยยังเลยครับ กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่งดาวส่งอะไรเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีไอบาสสวัสดีครับ อันนี้มือมิกนะครับ มือมิกจาก อ่าสวีเดนนะครับ คนนี้นะครับ จ้างมาโดยเฉพาะเลยนะครับบอลโลนะครับบอลตาโลนะครับ อันนี้มือมิกจากเมือง มอ่ากทมนะครับ มือมิกจากกทมนะครับ กลางทุ่งมหาสารคาม
มือซ้อยครับ มือซ้อยกูมืออีก
ช่วยน้องแอนหน่อยหึช่วยน้องแอนหน่อย พี่แอนเป็นอย่างครับ อายุเข้าพอดีเลยอ๋อ น้องแอนมาบอมาครับ แสดงที่ไหนเกษตรสมบูรณ์นะครับ วันนี้เกษตรสมบูรณ์ครับ เกษตรสมบูรณ์นะอัน ตอนนี้คนคนในไลฟ์มันไม่ขึ้นโทรศัพท์ผมมันค้างไหม เดี๋ยวผมก็หยุดจ้าครับ ไปดูกาชาติบางใหญ่ครั้งแรก โอ้ค่ะ โอ้ร้อนจริงๆครับวัน
กดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ